เรียกว่าร่มรื่นเกิน เป็นกำลังใจให้โอปอด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ แค่นี้ก็เปียกแล้ว ไอติมเห็ด ผมไม่ถามก่อน ดูทางนี้โอ้โห ปาดไม่รู้จะดูอันไหนดีมันหลายเหลือเกิน วัดบ้านไร่2มีองค์หลวงพ่อคูณใหญ่ที่สุดในโลก สวัสดีจ้า ตอนนี้โอปออยู่ผารักสลัดไดอำเภอวังน้ำเขียวเนาะ ตอนนี้เองกำลังจะเดินทางไปอุ้ยครับ ตอนนี้เองกำลังจะเดินทางไปน้ำตกม่านฟ้าแล้วก็น้ำตกสวนห้อม แล้วก็จะกลับไปนอนลานกลางเต็นท์ผาเก็บตะวันเหมือนเดิมเนาะ ไปเองเดินทางกันว่าฝนจะตกเร็วไป มันตกแล้วขึ้นรถ เร็ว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  เปียกเปียก ไปจ้าเดินทางกันต่อ เขาบอกว่าให้เปิดกระจกด้วยแล้วก็บีบแตรเพราะว่าถนนน่ะเขาเรียกว่าเลนเดียวแหละเนาะ
เลนเดียว
อย่างเงี้ยเนาะถนนมันเป็นถนนเลนเดียวเลยจ้ะ
แคบ ถ้าสวนทางกันไม่รู้จะทำยังไงนี่
นี่อันนี้ทางลงเนาะถ่ายบรรยากาศให้ดู จากผารักสลัดไดไปน้ำตกม่านฟ้า 18 กิโลเราเองก็จะไปต่อน้ำตกสวนห้อม เรียกว่าร่มรื่นเกิน จะไปน้ำตกม่านฟ้าไม่มีน้ำเลยเหรอคะ ไม่มีน้ำสวนห้อมก็ไม่มีน้ำเหรอคะน้ำตกสวนห้อมก็ไม่มีน้ำแล้วก็ม่านฟ้าก็ไม่มีน้ำโอเคค่ะ
ครับ โอเคขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ไปไหนต่อดีสรุปว่าเดี๋ยวเองจะไปวัดบุไผ่เด้อวัดบ้านไร่2มีองค์หลวงพ่อคูณใหญ่ที่สุดในโลกใกล้จะถึงละประมาณ
นี่อยู่ข้างหน้านี่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ข้างหน้านี่
ไม่ใช่ใกล้จะถึงเนี่ย มันเป็นเส้นเดียวกับที่เองกลับไป ลานกลางเต็นท์ผาเก็บตะวันก็ตรงไปนู่นเลยเดี๋ยวเองจะเข้าไปซ้ายมือไปไหว้พระก่อนข้างหน้าขวามือนั่นเป็นตลาดไทยสามัคคีด้วยจ้ะวัดบุไผ่ หรือวัดบ้านไร่2เลย เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ไปไหว้พระกัน โอเค ไป ธูปเทียนฝั่งซ้าย ถอดรองเท้ากัน <laughs> สูงสูง โอ้โห ใหญ่มากสาธุ พอจะปิดทองหลังพระ สาธุปิดทองหลังพระ
ให้ปอดู ปอเท่าแค่เท้าอ่ะ
เล็กกว่า เท่านิ้ว
เล็กกว่านิ้วโป้ง หลวงพ่อคูณ
ขนาดใช้กล้องโกโปรนะ
เก็บเกือบไม่หมด
เกือบเก็บเกือบไม่หมดอ่ะ อันนี้เขาให้เองเคาะได้ไหม
เคาะได้
ใช่นี่
เคาะทุกอันเลย เดียวพอ
ถ้าคอมดนี่ก็เกรงว่ามันจะดังเกินไป วัดบ้านไร่2ก็จะประมาณนี้เด้อจ้ะเดี๋ยวเองจะกลับไปลานกลางเต็นท์เนาะแล้วก็ระหว่างทางถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเองก็แวะเที่ยวกันเนาะไป ปออยากซื้อลอตเตอรี่อ่ะจักใบเนาะช่วยเหลือเขาอ่ะปอจะไม่ไปเลือกข้างหน้าแต่ให้ตากล้องไปดูว่ามีเลขอะไรแต่ว่าปอจะให้เขาเลือกให้เอาใบหนึ่งค่ะเลขอะไรก็ได้เลขอะไรก็ได้ค่ะโอเค
ครับผมขายดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขายดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับผมสู้ๆครับผมครับ
สาธุสาธุ เรียกเจ๊สิ เรียกเจ๊ เร็วๆ
จัดไป
เรียกเจ๊สิ
ไปเดินทาง
โอเคถึงแล้ววังน้ำเขียวฟาร์มศูนย์เพาะเห็ดเมืองหนาวเปิด8 โมงปิด5 โมงเย็น กันนี่เขาก็จะมีเรือนสาธิตเพาะเห็ดด้วยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของเห็ดขาย เองไปดูผลิตภัณฑ์ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปดูฟาร์มเห็ด ยาหมองตราวังว่านใหญ่มาก
ต้องตลับยามอง
ถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย เห็ดถังเช่าสีทอง20 กรัม330 บาท
มีประโยชน์ไง
ใช่มันประโยชน์นี่ไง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 
นี่ที่เขาเพาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ
เออให้ดู
นี่ที่เขาเพาะนะ นี่เขามีประกาศนียบัตรด้วยนี่ให้ดูนี่ก่อน
นี่ไง เห็ดถังเช่าสีทองวังน้ำเขียวฟาร์มได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ4 ดาวประเภทเครื่องดื่ม
สีดาว
ตามโครงการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทย ปี 2562 นี่ไงน้ำมันว่านสมุนไพรกรุณาอย่าจับ ไปดูของกินเถอะ <laughs> เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอติมเห็ดฮะ
ไอที่เป็นเห็ดหัวลิง
ไอติมเห็ด
อ่ะอันนี้แหละ
ต้องลองต้องลองหอมดมได้เนื้อเห็ดเน้นๆอันนี้ช็อกโกแลตเข้มแล้วก็เนื้อเห็ด อุ้ยเห็ดสดเห็ดสดๆเลย
ลงฟ้าสวยมากอ่ะ
เห็ดหอมไม่เคยเห็นเห็ดหอมสดขนาดนี้มาก่อนในชีวิตมีเห็ดเข็มทองเห็ดชิเมจิขาวเห็ดชิเมจิดำเห็ดออรินจิ
ตามซูเปอร์มาร์เก็ต เห็ดออริจิน
ออริจินออริจิน
ออริจิน ติดมาจากชื่อแมว
ออริจิน แมวก็บ้านชื่อออริจินใช่ไหม
แมวชื่อ
ออรินจิชาเห็ดถังเช่าสีทอง
ออรินจี ช่วยหลายอย่าง
ชิมฟรีสรรพคุณเยอะมากอ่ะแก้ลดอาการเหน็บชาด้วย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง
กินง่ายอ่ะ
ขมไหม
อร่อยมากขออีกแก้ว
ไม่ขมไหมถามก่อน
ไม่ขม <laughs> อร่อยมากเลยหอมกินง่าย
เออไม่ขมแต่มีกลิ่นเห็ด
ไม่น่าเชื่อ
ข้าวเกรียบเห็ด
นี่ไงชิม
เอาเนี่ยนึง
เดียว
เอาเนี่ยนึงเราไปเอาติมด้วยโอเค มีอะไรอีกน้ำพริกเห็ดน้ำพริกเห็ดเห็ดดองซอสเห็ด
นะ ฮะ
เห็ดหอมสูตรปลาร้าบองน้ำพริกเห็ดหอมสูตรกะปิน้ำพริกเห็ดหอมสูตรสมุนไพรโลชั่นเห็ดหลินจือสูตรโยเกิร์ตไว้ซะด้วย150 บาท3 ขวด400 บาท หอมมากลองดม เจ้าของนม หอมมาก
เออหอม หอมจนหิวอ่ะมันของหวานเลยอ่ะ
หอมอ่อนๆหอมอ่อนๆเห็ดอบแห้งฝั่งนี้เนาะไปเดี๋ยวเองไปเอาไอติม
มันมีเห็ดอบแห้งด้วย มีหลายอย่าง
เอาอันไหนดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
แหนมเห็ด
แหนมเห็ดมีแหนมเห็ด สลัดครีมเห็ดหอมไอ้ยะ มีทุกอย่างเลยเอาอันไหนดีเอาหอมนมหรือว่าหอมช็อกโกแลต
ชอบนม
เอานมนะโอเค เห็ดหิมะเอ้าไม่ใช่เห็ดหัวลิงนะหรือว่าอันเดียวกันเดี๋ยวเองจะไปดูที่เขาสาธิตเพาะเห็ดกัน กินเลยขอกินก่อน
ที่นั่งอยู่นู่น
ขอกินก่อนไป เอ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ มรดกไทย เฮ้ยยาทำใจ
โอ้เป็นซองซองไม่เหมือนเดิม
โอ้เป็นยาโบราณ เป็นยาโบราณ ไม่รู้จักสักอย่างเลย
โบราณของโบราณยาโบราณ
รู้จักอันเดียวนี่โบตันโบตัน
โอ้โบตันยังอยู่ยังอยู่
โบตันโบตัน
โบตันยังอยู่
ผู้ทิศโบตัน โบตันตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ยังอยู่เนาะโบตัน
อู้นี่นี่ปวดหายนี่พอ
โอ้ปวดหายเออปวดหายต้องคนหัวยาวๆอย่างงี้ใช่ไหม
เออ เออต้องหัวยาว
ปวดหาย เฮ้ยไอติมจะละลายไหม
ไม่หมดหรอกมันเยอะมากอะ
เฮ้ยเดี๋ยวที่บดยาเอ็งต้องไปดูฝั่งนู้นไหมหรือว่าฝั่งเนี่ย
เห็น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 เนี่ยที่บทยา
เออที่บดยาเต็มเลย
อืมโบราณ
น่าจะที่บดยาแหละเนาะคิดว่าเพราะว่าเขาเอายามาให้ดูกันอาจจะเป็นอุปกรณ์บดยา ไง ข้างในเป็นอย่างงี้เด้อ ไอศครีมนมสดเห็ดหิมะ ครั้งแรกเลยไอติมเห็ด มีเนื้อเห็ดกรุบๆแต่ไม่ได้มีรสชาติของเห็ดเป็นรสชาติของนม เราขอกินไอติมก่อนเดี๋ยวไปดูฟาร์มเห็ดกัน ฝนตกอย่างแรงเลยจะไปยังไงเนี่ยอย่างแรงเลยฟังเสียงว่ะ เอ็งจะไปยังไงเอ็งจะไปตรงนั้น ตรงที่เขาสาเรือนสาธิต พอเฮ็ด แล้วรถอยู่นู่น
ไป
ชัวร์ไหม
ผ่าฝนไปเลย
เก็บกล้องก่อนไหมฉันจะไปแล้วนะ
ค่อยๆวิ่งนะเดี๋ยวเปียก
ฉันจะตากฝนไปแล้วนะ เป็นกำลังใจให้โอปอด้วยนะคะไปแล้วนะคะ ว้ายแค่นี้ก็เปียกแล้ว เปียกเลย ปิดกล้องเลยมันเปียก เป็นไงตะกล้องเปียกไหม เปียกโอ้บอกเปียกแบบเปียกมากอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็แห้งแป๊บเดียวไป โรงเรือนสาธิตการเพาะเห็ดเมืองหนาวหนาวจุงเบย ใช่ตอนนี้เมืองหนาวหนาวมากเลย mistermushroom โอ้โห ปาดไม่รู้จะดูอันไหนดีมันหลายเหลือเกิน เยอะมาก
มีสีทองด้วย
สีทองอลับเราไม่ใช่มีแค่ฝั่งนี้นะฝั่งข้างในนู้นก็มี เห็ดถั่งเช่าสีทองโอ้โหคุณสมบัติเยอะมาก อ่านเอาเด้อ <laughs> คุณสมบัติเยอะมากจริงๆนี่ยุดแล้วก็อ่านเอามันเยอะมากเฮ้ยจะชอบ บัตรคอร์ดสวยมากเลยอ่ะ น่ารักนะ ไปดูเห็ดอย่างอื่นต่อ
ทองดูดี
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
อะไรอะไร
เห็ดอะไร ไม่มีป้าย เนาะ อู้นู่นข้างล่างก็มีข้างบนก็มีอู้นั่นเต็ม้เลยนู่นแต่มันมืดๆหน่อยเนาะเอาไว้เขาไม่เปิดอุ้ยนี่เห็ดอะไรอ่ะ
โอ นี่เต็มเลยนี่
น่า อุ้ย
เฮ้ยขนนะ
อุ้ยดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆ เห็ดอะไรอ่ะ อุ้ยหลายอยู่นะ หลายอยู่หลายอยู่อันนี้หรือเปล่าเห็ดหิมะหมวยอีกแล้วนี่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 เห็ดอะไรนี่เห็ดอะไรอันนี้เห็ดนางรมทองเอาดูใกล้ๆว่าโคตรสวยเลยอ่ะ
แต่มันเยอะอะ
อุ้ยสวยมาก อุ้ยน้ำยศ
ดูอันนี้ก่อนอันนี้แสงสวย
สวยมากเลยอ่ะ สีโคตรสวยอ่ะ โอ้นี่เห็ดโอ้เต็มเลยเต็มเลยโอ้
ใช่
เต็มเลย นี่
แล้วเข้าไปดู
วิหอมอ่ะ
อันนี้สวย
หอมอ่ะ
อันนี้เยอะอันนี้เยอะกำลัง
เฮ้ยกำลังออกตะมูตะมี
จะเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นเด็ก
ตะมูตะมีน่ารักแท้
ดูดิ
ตะมูตะมีแท้
นี่เป็นเด็กอยู่
หอมอ่ะหอมเฮ็ดมากเลยอ่ะ อุ้ยสะออนแท้ถ้ามีอย่างงี้นะอยู่บ้านดูหมดวันเลย <laughs> สะออนมาก โอ้ ไปเองเดินไปให้สุดเลยเนาะนี่ไงเห็ดหัวลิงแต่ไม่เห็นหัวเลยอ่ะอู้นั่นไงลิงหัวใหญ่นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
มีไหม โอ้ หัวลิง
มันมืดๆหน่อยๆเนาะ
เห็ดหัวลิงเห็ดหัวลิง
เห็ดหัวลิง
เป็นอย่างนี้
ไปเพราะว่าตรงนั้นอ่ะตรงที่เขาขายเห็ดอ่ะ เห็ดสดอ่ะมันมดเห็ดหัวลิงมด
หัวลิงหมด ใช่
มาอยู่ตรงนี้
ขายดี
เห็ดอะไร
เห็ดโอปอ
เห็ดนางฟ้า <laughs> มันนุ้ยแล้วเห็ดนางฟ้าเป็นเจ้าของ
มาดู อันนี้เด็กอันนี้เด็กน้อยกำลังโต
ตะมุตะมีน่ารักแท้ สะออนแท้วินี่เต็มเลย อู้ เต็มเลย อู้เต็มเลยโอ้ยสะออนแท้อยาก
ไปต้มยำต้มยำต้มยำ
เก็บ
ไปต้มยำไปต้มยำโอ้ยเยอะ
นี่แหละเห็ดนางฟ้ามันนี่เลยอุ้ยตรงนี้ อู้
โอ้ยพี่ก็ตก
ดูทางนี้เสียงดังพี่ก่อนนะ ขออภัยนะจ๊ะ นางฟ้าอยู่ในดงเห็ดนางฟ้า สวยไหม นางสวยเลยอ่ะดูอ่ะแบบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยอ่ะมันสวยมากอ่ะ
เยอะ
สะออนแท้ วังน้ำเขียวฟาร์มก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ของเห็ดขายมีฟาร์มสาธิตเห็ดให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวเองจะผ่าฝนไป ลานกางเต็นท์กันยังไงก็ต้องรอติดตามชมด้วยจ้ะไปโอ้ไม่ใจก็ลืมอีก ไป